ผืนนาคืออะไร ผืนนาคืออารมณ์ที่วิญญาณไปตั้งแล้วอารมณ์มีอะไร มีรูปเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นอารมณ์มีสังขารเป็นอารมณ์มีสัญญาเป็นอารมณ์รูปเวทนาสัญญาสังขาร เป็นอารมณ์ของวิญญาณเป็นผืนนาเป็นกรรม ดังนั้นกรรมที่แท้จริงคือธาตุตามธรรมชาติ รูปประกอบด้วยดินน้ำไฟลม ดินน้ำไฟลมจึงเป็นกรรม เวทนาประกอบด้วยสุขทุกข์เฉยๆเป็นกรรม สัญญาความจำได้หมายรู้ของเราเป็นกรรม สังขารความคิดปรุงแต่งของเราเป็นกรรม ดังนั้นการจะสิ้นกรรมการจะดับกรรมการจะแก้กรรม พิธีกรรมทั้งหลายช่วยเราไม่ได้ การจะดับกรรมได้จริงนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสสอนเราว่า อริยะอัตถังคิกมัคนี้นั่นเองคือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา อริยะแปลว่าประเสริฐอัตถังคือแปดคิกมัคคือหนทาง หนทางแปดทางอันประเสริฐนี้นั่นเอง คือกัมมะกรรมนิโรธแปลว่าดับ คามินิปฏิปทาปฏิปทาดับกรรมเห็นนะ พระศาสดาตรัสไว้ผิดไม่ได้ ไม่เคยตรัสว่ามีพิธีอะไร ช่วยแก้กรรมดับกรรมได้เลย พระศาสดาของเราซึ่งเป็น อรหันต์เป็นสัพพัญญูบอกว่าไม่จริง สิ่งที่จริงคือตรงนี้